ออฟติมัสไพรม์เจ้ากินข้าวหรือยัง ข้ากินแล้ว ตอนนี้ข้าไอเสียงไม่มี ดูสิข้ากินหมดไปจานหนึ่งแล้ว เสียงไม่มี ออฟติมัสไพรม์ไหนเจ้ามีไฟที่หน้าอกหรือ
กับตา
ถ้า ทำไมข้ามองไม่เห็นเลย มันเปิดแล้วเหรอเนี่ยไฟ แล้วปุ่มสวิตช์ไฟเจ้าอยู่ตรงไหนล่ะ
ถ้าจะปิดก็ต้อง
แล้วปุ่มสวิตช์ไฟเจ้าอยู่ตรงไหน เอ้าทำไมอยู่ๆเจ้าขาขาดล่ะ
ถ้าถ้าจะปิดต้องทำอย่างนี้
เจ้ามีขุมพลังนิวเคลียร์อยู่ตรงกลางหน้าอกด้วยหรือ ทำไมไม่ตอบข้าล่ะ
แต่ถ้าจะเปิดไฟก็
ทำไมท่านใช้ความรุนแรงกับข้า อุ้ย อุ้ย ทำไมข้าเหลือแต่ขาล่ะ ตัวข้าไปไหน ตัวข้าอยู่ไหน ข้าเป็นหุ่นยนต์พิการแล้วนี่
ได้แล้ว เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้ว ตามสบายเลย เจ้าจะไปไหนก็ไปข้าถ่ายเอาเสร็จแล้ว เอ่อ